กดพร้อมเลยเถอะน้องวันนี้เรามากี่คนครับพี่
กด กดเถอะ มากันสี่คนครับ
ให้มาสี่คน
โอ้มากันสี่คนเลยครับ
มีไอโชว์มีมึงหยุดทำเสียงงั้นดิเฮียกูตบปากนะกูตบปากนะ
ขอโทษครับพี่
มีไอโชว์มีไอพีมมีกูแล้วก็มีเฮียแบงค์ ถ้ามึงอยากรู้ว่า
ตีเดิมจากเกมเก่า
ไอแบงค์เป็นใครก็ไปดูจากไอ อะไรนะมันชื่อคลิปว่าอะไรนะ
เกม Invent
Inventation อะไรนั่นอะ
Inventation
To Fear อะไรนั่นอะที่กูทำหน้าหยงๆอะ เดี๋ยวขึ้นตัว I ไว้ให้แล้วกัน ไปกดเริ่มเถอะมาเกมเริ่ม
อืม อืม เอ้าของหายเหรอ
มา
ไอ้เหี้ยของหายไอ้น้องเอ้ยหรือก็ของไม่หายนี่หว่าของก็ยังอยู่ดี
เหี้ย
อ้าวแล้วไฟกูหายไปไหนวะ
เราดูก่อนสิ
ก็กดเลขหนึ่ง
แล้ว ไฟฉาย
กดเลขหนึ่งกดเลขหนึ่ง
กูหายไปไหน
กดเลขหนึ่งติดปะ
มีไฟฉายไหม
อ้าวทำไมกูไม่ถือไฟอะ
เลขหนึ่งเลขสองอ่ะ เลขหนึ่งเลขสองอ่ะสักอย่าง
main hand ฮัลโหล
ไม่มีเหรอ
ฮัลโหลบักโอเคกูได้แล้วกูต้องย้ายมาทางนี้
เอาไอ้ซัน เอาซันเขาออกมาแล้ว เขาออกมาแล้วเขาออกกันห้องกันมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
นั่นใคร โอเค
นั่นเราทุกคนเลย
โอเค
แบงค์ โอ้เห็นแล้วไกล
ไอ้แบงค์ทำไมมันรีบจังวะ เอ๊ะเห็นอะไรโชว์ โอ้ ชายชุดเหลือง
ๆกด F
โอ้ยชายชุดเหลืองอีกคน เฮ้ยเดี๋ยวเขาวิ่งมาแล้ว เขาวิ่งมาแล้ว
มึงจะปิดหาพ่อมึง
ไอ้เหี้ยเขาวิ่งมาแล้วจะเป็นประตูพี่ไป
มึงจะปิดหาพ่อมึง
สวัสดีพ่อดู
อุ้ ยทำมาเป็นปลอมตัวเฮียทำมาเป็นปลอมตัวฮะ
เออ
อือผีไฟฉายส่องหน้าเลยน้อง
น่าจะปิดประตูอัดหน้าแล้วเนี่ย
อย่าเลย ไม่กี่คนละที่มันวิ่งมาเลย
ไหนวะ
เออ ใจเย็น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  เราวิ่งกันไม่ทันนะ โอเคกู back up มาแล้วกู back up มาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเคไปแล้วใช่ไหม
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เปิดประตู
มันไปไกลมากแต่มันไม่กลับร่างอะคืออะไรวะ อ่ะอีกตัวอีกตัว
อยู่นะ
กันข้างหน้านั่นแหละ
ไฟฉายกดเปิดยัง คลิกขวา
เปิดน้องซ้ายเอาขี้ขวาอีกซ้ายไอ้น้อง
ซ้าย ซ้ายไข่อะ โชว์ป้ายหน่อยได้ไหม
ไอ้โชว์ ไอ้โชว์
ไข่อะ
<laughs>
ไข่อะเดินไปทางนั้นอะ
โอ้ กูเผยเหยียบน้ำอ่ะ
โอ้เหยียบน้ำ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยเฮ้ย
มีใครไม่มีไฟฉายบ้าง
เฮ้ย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 
มันวิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมากู
เฮ้ย ปิดประตูสวยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องวิ่งไกลเลยน้อง
แล้วไอ้นี่ใครอะ
ไฟฉายมีครบกันยังไฟฉายมีครบ
มึงคือใครอะ
มีครบกันแล้วมีครบกัน
กันยัง
มีคนวิ่งอยู่
แล้ว
เนี่ยยืนอยู่ข้างกลัวใครอะ
ข้างนอก กูเองกูเองกูเองนะเชียว
มึงเนี่ยโชว์ป้ายหน่อยก็ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย
กูเองได้ อ่ะ นี่เห็นไหม
เอ้า
กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยมึงตัวปลอม
แล้วผีหายไปไหนวะ
ยังอยู่ โอ๊ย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 กูบักประตูไอ้เหี้ยโอ๊ย
ยังอยู่เหรอ
เชี่ยเกมกากไอ้เหี้ย กูต้องทำอะไรกูต้องวิ่งออกไปข้างนอกใช่ไหม
กูไปดูกูมึงวิ่งออกมาเลยก็ได้ตอนนี้ความปลอดภัยอยู่
เราต้องไปทางไหนอะ ไม่แล้วเราต้องไปทางไหน
คนนั่นใครอ่ะ
ตอนนี้กูอันนี้กูเฮ้ยคน
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไปพิมพ์
ไปไหนแล้ว
อันนี้คนที่ถือเอ้ยมึงป่ะเชยวไปดิ
กูโชว์
ไอคนที่ถือไฟไอคนที่ถือไฟฉายอ่ะมึงไม่ต้องสืบหาอะไรคนแน่ๆคนถือไฟฉายอ่ะเพราะผีถือไฟฉายไม่ได้น้อง
ไป
ผีมันโง่ถือของไม่เป็น
หน้า
และไอ
เราถือ
ผีอ่ะ
โซโล่นั่นหายไปไหนแล้ววะ
ไฟฉายกัน
ไม่รู้อ่ะเฮียแม่งเงียบอ่ะ
หาย
ไอ้เหี้ย
แม่งเงียบเหมือนเป็นผีจริงๆอ่ะ
เนี่ย
แม่งเป็นผีอีกตัวไอ้สัตว์
มันอยู่ดีวิ่งวิ่งวิ่งมานี่กูวิ่งนะ
จริง
นี่กูไม่อยู่นะ อย่าเหยียบน้ำนะเมื่อกี้เห็นไอ้ซันเหยียบน้ำแล้วมันวิ่งมาเลย
ประตูด้านหน้า
<coughs> ก่อนที่ลิฟต์ที่เราลงมาไง
เราต้องเดินฝ่ามันไปไว้โชว์
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
ไอ้นั่นไอ้แบงค์ป่ะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หันขวามาดิ
หันซ้ายหรือเปล่า
ไม่ใช่
เอ๊ะไม่ใช่แหละกูว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันวิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมา
ไม่อยู่แล้วปือ
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
ปิดประตูปิดประตูสิวะเออโอเคกูปลอดภัยเลยน้อง
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้กูเห็นคนวิ่งตามไอ้แบงค์ <laughs> กูก็วิ่งเลย
กูจะผ่านไหมวะเนี่ย
ปลอดภัยแล้ว วันนี้ไม่ได้ออก
มันไปยังวะ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วมันจะกลับไปทางเดิมเหรอ ฮะกูถามจริง
คงต้องทางเดิมแหละกูเห็นไอ้แบงค์มันอยู่ทางนู้นน่ะแสดงว่าน่าจะเป็นทางไปต่อ ใช่ไหมไอ้แบงค์
เหี้ยเป็นผี
ไอ้แบงค์
ไม่
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้แบงค์ข้างหลัง
มันไม่ใช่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 
โอ้ยเหี้ยติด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 
ลบ อย่าบล็อก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปิดประตูปิดประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แบงค์อะ
แม่งพ่อมึงปิดประตูมันไม่ใช่แม่ง
ตู้ไงเฮ้ย
Hello there.
ไอ้แบงค์เปิดประตูได้โอเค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 
ไอ้เหี้ยมึงจะไม่พูดจริงเหรอมึงจะไม่พูดจริงเหรอ
Why are you running? โอ้ย
ไอ้ควายเหี้ยทีนี้เป็นใบ้ไอ้ควาย
โอ้ไอ้เหี้ยมันเดินติดเสาไอ้
มึงวิ่ง
ไอ้เหี้ย
สัตว์
เหี้ยวิ่งมาแม่งไม่บอกกล่าวเลย
อยู่ๆก็วิ่งไอ้เหี้ยกูวิ่งให้หมดดิ
วิ่งมาพร้อมกับ แล้วมันวิ่งมาพร้อมกับเพื่อนข้างหลังอ่ะ
หน้าหนังหีอ่ะ
ไปซ้ายไปซ้าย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 ปลอดภัยขวาไม่ปลอดภัยไอ้เหี้ย
ซ้าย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  ซ้ายผ่านตลอด
ปลอดภัยขวาปลอดภัย
ทำไมมันเดินกลับมา
ไม่มี
จะเดินเฮ้ย มึงโชว์ป้ายสิไอ้สัตว์ไอ้ซบ
เอ้ยเหี้ยเหี้ย
เหี้ย
ตอนกำลังปลอดภัยอยู่ใช่ไหม
เอ้ยกูได้ยินเสียงอะไร
มาขาย ไม่ใช่ จะ
ด้านหลัง
ไอ้เหี้ยนี่หายเฮ้ย
เหมือน alert
มึงก็พูดได้นี่หว่าไอ้ควาย
มึงมองหน้ามองหลังไว้ดีๆนะเว้ย
มันก็พูดได้นี่มองหน้ามองหลังเออใช่ระวังหลังให้ดีไอ้น้อง
มองหน้ามองหลัง
เออระวังหลืบด้วยนะไอ้หลืบตรงกำแพงอ่ะ แบบหันขวาไปปั๊บสวัสดีพี่น้องอ่ะ
Roger that Roger that เฮ้ย
ไม่แบงค์วิ่งมา
มึงวิ่งทำไม
เอ้ยเดี๋ยว
ปิดประตูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงจะเป็นตัวเหี้ยอะไรเปิดสิวะ
เฮ้ย
เปิด ไอ้เหี้ยมึงกดหยุดก่อน โอ้
คือ
เชี่ยแม่งเกือบได้แดกกูแล้ว
ต้องไปห้องตรงนู้น
ด้านหน้ามีใครไหมด้านหลังยังไม่มี ดูซอกหลืบอะ
ไม่มี เชี่ยกูเยี่ยวจะเล็ดแล้วอ่ะ
กว่าจะได้ตายวะเนี่ย โอเค อุ้ยเชี่ยกูยังปลอดภัย
มันไปยังวะ
เชี่ยแล้วมึงยืนนิ่งๆหาพ่อมึงอะ กูอ้อมก็ได้วะกูยอม
ใครอะ
นั่นใคร
ไอ้เหี้ย
ชิบหายไอโชว์มันมา
เดินอ้อมกันเออวิ่งหามึงแล้วแล้ว
เฮ้ย
กด F
มึง
กด
อุ้ย
วายวาย
อุ้ย
เดี๋ยวกดเปิดประตูเลยไหมสัน
<laughs>
สองตัวเลยนะเว้ย
กดกันบันเทิง
ไอ้เชี่ยสองตัว
ดับเบิลอะ
โอเคกูทำหน้าที่ล่อแล้วกันนะ
เชี่ยวิ่งมาหากูตัวนึงมันวิ่งมาหากูตัวนึงมาเห็นได้ยังไงวะ
ไอ้ซันตรงนี้มีไฟฉายอะ
ไหนวะเออวะ กด F
ไม่ได้แดกไอ้น้อง
โอ้ยเชียกด F กด F เออ
โอ้โหเชี่ยเสียงกรีดร้อง
ไปห้องกุญแจได้เลยกุญแจครบแล้ว
เราต้องไปทางไหนอะ
โอเค
ไปห้องกุญแจและห้องนั้นอยู่ไหนวะ
ห้องกุญแจห้องไหน
มันมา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 
เดี๋ยวกูปิดประตูเองเดี๋ยวกูปิดประตู
ปิดปิด
มันไม่มามัน ไม่
Hello there.
ไม่มาบ้าน
มาเชื่อกู
เอาชิบหายละ
พ่อ
<laughs>
มันไม่มาไม่มา
วิ่งไปแล้ว พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย ยังอยู่ห้องเดิมอยู่เลยอ่ะ
เห็นกูว่า
กูอยู่ห้องไกลสุดเลยเพราะมันแคมป์กูอยู่
แล้วห้องไหนห้องกุญแจวะ
ห้องกุญแจคือห้องไหนวะ
ห้องนี้ป่ะนี่ไงห้องกุญแจเจอแล้วไอ้เหี้ยโอเค
โอเค อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยโชว์ปะ
แล้วเรา
ประตู อย่า
ออก
ไป
ต้องมีคนล่อให้กูอ่ะ
มึงไปก่อน
มาแล้วเหี้ย
ปิดประตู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 
ปิดดิ
เอ้าไอ้สัตว์ใครวะเอ้าแล้วพวกมึงอยู่ไหนอะ
เปิดประตูดิเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูไอ้
แม่งแคมอ่ะ
ตอนนี้กูอยู่ห้องกุญแจ
เปิดประตูไอ้พิมพ์
เราห้อง
กูเห็น
เปิดประตู
กุญแจห้องไหน
แล้ว ห้องกุญแจคือห้องฝั่งตรงข้ามเราบอกว่ากูเห็นคน
แล้วใครบอกไอ้สัตว์
ห้องที่ไอ้พี
วิ่ง
ปิดประตู
มันอยู่ตอนแรกอะนะ
เข้าไปเมื่อกี้
เลย นี่เนี่ยอยู่ตรง
อ๋อ
ที่ผีแคมป์อยู่เนี่ย
โอเคโอเค
งั้นก็ใช่ฝั่งตรงข้ามไปโชว์แค่วิ่งไปแค่ฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเว้ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
รอให้ผีไปไกลๆอ่ะ
มึง
เดี๋ยวกูเปิดให้
เปิดประตูรอเลยป่ะ
รอผีไปไกล รอผีไปไกลก่อนมันเห็นกู
มันเห็นกูว่าตอนเนี้ยทำไมกูจะเปิด
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ห้องตรงข้ามมึงอะ กูมาละ
เปิด
กูมาแล้ว
ไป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 
อ่ะเร็วเร็ว เร็ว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 
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เร็ว
เราเปิดประตูให้สัน
อย่าเลยโชว์
อย่าเลยตอนนี้มันอยู่หน้าประตูป่ะ
มันไม่ดีหรอก
อยู่
โอเค
แต่ตอนนี้น่าจะไปแล้ว
โอเคหาย สัตว์กูนึกว่ามันตามกู
มันตามมึงไงเฮียวิ่งมาหากูเต็มๆเลย
ไอ้แบงค์
เปิดไหมโชว์
โอเคเปิดประตูเลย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 เร็ว
เปิดแล้ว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 ปิดปิดปิด
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เข้ามาเข้ามาไอ้แบงค์
ปิดปิดปิด
ปิดปิดโอเคจบเรียบร้อยไปคนละดอก
เฮ้ไปต่อ
ไปเลือกคนละดอก
คนละดอกตรงไหน
เราตรงไหน
คนละดอก ไอสัตว์ไปอีกดอกก็ได้วะ
กด
กด F เหรอ
หรือมันขายได้เลย
เอากูเปิดแล้ว
หนึ่งสอง
กูขายแล้วเนี่ย
จะนับทำเหี้ยอะไรเปิดแล้ว
ไปแล้ว
อ่ะเปิดละ
ไม่มันต้องกดพร้อมกันเอา
เปิดละ
ไปลง
<clears throat> เจอ
ง่ายๆเห็นไหมเกมมัน
กูหาได้แล้ว
ง่ายๆไอ้เหี้ย
เออ เนี่ยไม่เห็นไม่จำเป็นต้องตายเลยใช่ไหมซัน
ใช่
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วเกมเป็นควยอะไรวะทำไมมันไม่ชอบถือไฟฉายให้กูวะ
ง่ายจะตายอ่ะ
กดเลขหนึ่งแล้วมันก็
<clears throat>
ไม่มึงต้องกด
อ๋อ
I เว้ยแล้วก็กดย้ายช่องไอ้ไฟฉายอะ
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย น้ำยานี่ใครไม่มีเอาไปด้วยนะเผื่
ไหนอะ
อค่าสติมึงน้อยไอยาเนี่ยมันชื่อว่า almond water
ไหนวะ
มันเพิ่มค่าสติได้เยอะที่สุดละ
ไหนวะ
ไหนวะ
F
ที่เหลือมันไม่ค่อยเพิ่ม
กูกดยังวะโอเคได้ละ
ไหนอะ หมด
มีคนเก็บไปละ
กูไม่อยากไปเลยอะ
แล้วเหรอ
มันใช้ยังไงอะ
อืม
ไอตัวเนี้ย
ก็กด I ลากเข้าตัวนั่นแหละแค่นั้นเลยเว้ย
อ๋อ
แล้วดูยังไงว่าค่าสมองเท่าไหร่อะ
มึงเปิดประตูดูดิพีมกูไม่อยากไปเลย
กด I ดูเหมือนกัน
ตอนนี้มันลดมา ครึ่งหนึ่งแล้วป่ะ
กด I
เออรอแบบรอภาพหลอนอ่ะมัน
อ๋อก็คือต้องให้ไอ
มันค่อยๆลดเรื่อยๆป่ะหรือว่าค่อยๆ
รูปสมองมันไอเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ขึ้น
สีมัน
มันค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
ค่อยๆลด โอ้ชิบหายแล้ว
วิธีเช็คโดยที่เราไม่ต้องใช้ค่าสมองคือมันจะมีเตือนก่อนครั้งแรกถ้าเตือนก่อนครั้งแรกมึงดื่มเลย
แล้ว
ซึ่งวิธีเตือนของมันก็ค่อนข้างคล้ายๆกับ jump scare แต่เป็น jump scare เล็กๆที่ไม่เล็กเท่าไหร่
อ๋อโอเค กูจะเตรียมตัวไว้
มันไม่มีหน้าผีเด้งขึ้นมาแล้วกันนะมีแต่หน้ายิ้มอ่ะ
โอเค
โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ย
ใครเดินออก
ไป
ไม่อยากจะเล่นเลยด่านเหี้ยนี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึง
เออวิ่งทำเหี้ยอะไร
เมื่อกี้เห็นอะไรวะ มองไม่เห็น เหี้ย
อุ้ยเหี้ยเฮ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 ้ย
อ๋อเฮ้ยใครก็ไม่รู้
เออจริงโคตรง่ายอ่ะนี่กูดูพี่เอกมากู
อืม
ดูพี่เอกมาต้องไปทาง
กูไม่เคยดูเกมนี้ด้วยซ้ำอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายดี
ตอนนี้เราต้องไป
ไปทางขวา
ต่อไปซ้าย
แต่แบงค์นำไปซ้าย
ใคร
มึงเคยเห็นไหมในเกมมึงจะเดินบังทำเหี้ยอะไร
<coughs> มี stamina หมดปะวะลองวิ่งไปเรื่อยๆดิ
กูดูพวกหนังผีมาคนอยู่หลังท้ายอ่ะจะตายก่อนไหม
มี
ไม่ ไม่เชื่อว่ะ <laughs>
มึงต้องเชื่อแล้วแหละไอโช
จะเบียดทำไมวะมึงต่อยอ่ะกูชีวิตจริงไหมฮะฮะ
<laughs> ถ้าอยู่ฆ่ากันมันต่อยกันไปแล้วนะ
ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกูล้างท้าย
ว้าย แล้วทำไมกูขึ้นมาที่หนึ่งได้วะเก่งจริงกูนี่ <coughs>
เสียงอะไรด้านหลังวะ
ไม่มีคิดไปเองอย่าหลอนนี่โชว์ มึงหลอนแล้วเว้ย
พี่เบงมึงอะ
มึง
สรุปแล้วเราต้องมาทางนี้จริงป่าวะหรือเราต้องไปอีกทางหนึ่ง
เจ๋ง ถูกทางแล้ว
ทางนี้จริงเหรอทำไมมันดูยาวๆนะ
มึงเชื่อกู กูดูพี่เอกมา เสียงอะไรวะ
โอ้ยไฟฉายแถมเอ้ยนี่ใครตายเนี่ยเอามาเก็บเลยเนี่ยไอ้
คิดไป
กูบล็อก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 ทางกูบล็อกทาง
น้องไอ้จอก
กูบล็อกทางกูบล็อกทาง
กูเนาะ
ทางนี้เปล่าวะ
เห็นไหมกูดูพี่เอกมา
ไอสัตว์ แย่นะ เฮ้ย
กูเฮ้ยเฮ้ย
กูได้ยินเสียงข้างหลัง มาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย stamina ไม่หมด stamina ไม่หมด
กูวิ่งอยู่
stamina ไม่หมด stamina infinite stamina infinite
กูวิ่ง อยู่ กูวิ่ง อยู่ กูวิ่งอยู่ จอ
stamina infinite
มึงวิ่งให้เร็วกว่านี้
stamina infinite
มึงวิ่งเลย
stamina infinite
มึงวิ่งให้เร็วกว่านี้วิ่งให้เร็วกว่านี้
stamina infinite ไป
มันมาแล้วกูได้ยินกูได้ยินปุ๊บปุ๊บ
ไปไหนซ้ายนี่ซ้ายนี่ซ้ายนี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อันนี้มันอะไรไฟฉายเนาะ
ประตูต่อ
ไฟฉายใครไม่มี
ทำอะไรอ่ะ
ใครไม่มีเอาเลย
โอ้โห
เอาอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เข้ามาในห้องเลย
เดินกันมาแล้วเนี่ย
ประตูต่อปุ๊บปุ๊บ อุ้ยอุ้ย
เจอตัวอะไรใส่หน้าไว้ก่อน
มีซากอะไรด้วย อ๋อไม่ใช่เฮียป้าย
ขยะน้อง
ว้ายว้าย
ส่องหน้ามันส่องหน้ามัน
ว้าย กูไม่มีไฟฉาย
ลุมลุมลุม
ถอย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 สิวะ
กูถอยไม่ได้กูถอยอยู่
ใครอยู่ข้างหลังกูเนี่ยใครอยู่ข้างหลังกูโอ
โอเค
ถอยอยู่ถอยแล้ว
เคมันไปแล้ว อีเหี้ยกูติดอะไรวะใครมายืนตรงนี้
โอเค เชี่ย
ไอ้ไฟฉายอ่ะมันอยู่ห้องที่แล้วไอ้เหี้ยน้อง
เดินตามไอ้แบงค์หมาไม่กัด กูไม่ได้เอามากูไม่มีไฟฉาย
โอ้ยหลอนหลอน
ก็
อ่ะกูต้องทำไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงไฟฉาย
โอเค
ผมไม่มีน้ำอ่ะคุณหลอนมากเลย
กด F
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยพีมไอ้เหี้ยพีมทำไม
อะไร
มึงกลายเป็นเศษ
หลอด
ทำไม
มึงสมองหมดค่าสมองหมดจนตาย
คุณหลอนอ่ะ
<laughs> แต่แล้วเว้ยไอ้ซันถ้าค่าสมองหมด
มึงกลายเป็นเศษเลย
ถ้ามึงไม่ยอมกินนมเนี่ยมึงจะเป็นสภาพอย่างนี้เว้ยกระดูกไม่แข็งแรงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกระดูกไม่แข็งแรงเดินนิดๆหน่อยก็ตายแล้วเนี่ย
ไอ้
เนี่ยเห็นไหม
มึงกระดูกไม่แข็งแรงเหรอพีมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เนี่ย นี่กระดูกไม่แข็งแรงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สึกหรอทั้งล่างเลยเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นมีกระดูกเลยเนี่ยกระดูกหายเนี่ยเห็นไหม แล้วทำไมมึงเดินมาเนี่ยเออ
เฮ้ย
back back up back up
เฮ้ย back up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  ไปสิวะไอ้พีมชิวชิวไอ้พีมชิว
back up back up มึงไอ้นี่ไปก่อนนะเดี๋ยวกูแดกน้ำก่อนกูจะตายละ
กูจ้องอยู่
ไอ้เหี้ยมึงนึกสภาพด้วยอยู่มึงเดินอยู่
โอเค ไอ้ชิบผีแม่งดักไอ้สัตว์
ไอ้ซันมึงเดินอยู่อะแล้วอยู่ดีเหี้ยผีแม่งตัวแตกอ่ะ
ไอ้ผีแม่งดักไอ้เวร
ชิวชิวไอ้พีมชิว
มึงปล่อยให้มันวิ่งมาดิแล้วก็ให้ส่องมัน ปล่อยให้มันวิ่งมา
ได้ อัดซอง
ส่อง
หนี
เอาไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อไหร่มันจะไปเนี่ย
เราต้องต้อนไว้พิมพ์
งั้นทางนั้นมันทางไอ้นี่ไม่ใช่เหรอทางตันป่ะ
เราต้องดับไฟแล้วให้มันวิ่งมาแล้วก็กระพริบใส่
มากูวิ่งมาแล้ว
วิ่งมาปั๊บ เอ๋งเอ๋งเอ๋งเอ๋เอาเฮียเฮียเฮียไปดิวะ
ไอสัตว์ว่าทำไมต้องวิ่งไปทางนั้นวะเอาเดี๋ยวต้องมีคนหนึ่งล่อมึงล่อแล้วกันเดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปข้างในโอเคนะ
เออ ได้ วิ่งมา วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โอ้ยเฮีย เอ๋ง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  ไอพี่มันไปแล้ว ไอพี่
แม่งมืดมากอ่ะมึงกูต้องหาเพื่อนว่ะ
มึงต้องอยู่กับกูเว้ยโชว์กูไว้ใจได้
อะ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ตรงนั้นแหละ
ว่าไงปีเตอร์
ไปดิวะ
ว่าไงปีเตอร์
ไปดิวะเอ็ง
เออ เก็บเลยยา
ไปนู่นไปเชลเชลชูชู
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ชูชูชูฮูฮู
โอ้
มึงจะมาเหรอฮะมึงจะเอาเหรอ
กูรู้สึกว่า
ผี
ถ้ามันตาแดงมันจะใบ้ยังมันยังไงไม่ได้วะกูรู้สึกอย่างนั้นเฮ้ยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
มึง
อีกตัวหนึ่ง
อย่าเปิดประตูนี้อย่าเปิดประตูนี้มีตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
กูไม่มีไฟฉายเหี้ย
เหี้ยเอ้ยฝูงหมาจรจัดไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ
ฝูงหมาวัดไอ้ห่า
อ๋อ
มีที่ไหนมีไฟฉายไหม
อ๋อ
อ้าวบูบู
วิ่งเลยกูไอ้ยนี่ไงข้างหลังมึงไงโชว์
ไหน
ไปไหนเนี่ยไฟฉาย
ไหนอ่ะ
ข้างหลังกูเนี่ยมึงเห็นกูอยู่ในห้องที่มีหมาเนี่ยข้างหลังกูอะ
ไหนวะห้อง
ข้างหลังกูเนี่ย ที่อยู่ตรงตู้เนี่ย
มองไม่เห็นเลยเหี้ย
เฮ้ยเข้า
ล็อกเกอร์
มองไม่
ห้องมามี
เนี่ย
เห็นตู้ด้วย
หมาอีกตัวมีหมามีหมาเข้าห้องมามีหมา
กูมองไม่เห็นตู้ด้วยซ้ำอ่ะ
มาวะ
ประตูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบงค์ตัวมึงแตกไปแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอ่ะ มองไม่เห็นตู้เลยเว้ย
มึงอยู่ไหน
แต่ที่กูรู้คือไอ้แบงค์มันตัวแตกอยู่ห้องข้างหน้า
โอ้โหแย่แล้ว
แล้วก็มีหมาอยู่ตัวนึง
ว่าไงปีเตอร์อ๋อมันเหยียบไฟฉายเอ้ยไฟฟ้าตายเฮีย
บรูบรู อย่าให้มันวิ่งใกล้มาเลยเราต้อนไป
ไปไปไกล
บรูบรู
เก็บไฟฉายใจแบงค์
ๆเนี่ย มันอย่าเหี้ยอย่าเออดูที่น้ำไอ้น้อง
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ไหนวะตู้อ่ะไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเลย
ไม่มันช่างแม่งมาแล้วเลยมาแล้ว
พอครบ3 ครั้งอ๋อพอครบ3 ครั้งแล้วมันจะวิ่งไปรีเว้ยไอหมาเฮี้ยเนี่ย
เออ
ไม่รู้อ่ะ
ปิดประตูด้วยนะ
เราควรไปตามรูแบบวะ
ห้องข้างๆซ้ายนี่มี
ครั้งที่ 2
อะไรไหม
แล้วก็ครั้งที่3แล้วมันจะวิ่งไปรี
เออ ไม่มีอะไรเลย ไม่
บรู
มึงช่วย
หนี
บรู
กูหาไอ้นี่หน่อย
เราต้องมุดไหมเราควรจะมุดไหม
ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันห้องนี้ ออกเลยออกเลย
กูต้องการไฟฉายอย่างมาก
มึง กูจะ
เอ้ยเหยียบเกือบเหยียบแล้ว
หรือกูว่ากูตายดีวะไอ้เหี้ย
อย่าพึ่งโชว์
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ยเชี่ยไฟฟ้าช็อต
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหอย่าเข้ามาในห้อง
ทำไมอ่ะ
มึงอย่าเข้ามาในห้อง
ได้ กูส่องอยู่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 กู
กูส่องไม่
กูทาง
ส่องอยู่
ได้
ตันละกูทางตันละ โอเคไม่โดน
แล้วมันจะวิ่งไปรี
โอเค ไอ้สัตว์แม่งดักทางกูกูออกไม่ได้
คือซันด้านหลัง ด้านหลังมีไหมกูอยากรู้มากเลยเพราะว่า
เอามันออกไปหามึงละ
เอาไปหากู
กูมืดอะ
ปิดประตูก่อนไอ้กูจะตาย
อยู่คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมืด
ซันถอยหลังเร็วซันถอยหลังมาถอยหลังมา
แย่แล้ว
ซัน
อะไรวะไอ้โช
ติดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เข้ารูเลยเข้ารูเลยเข้ารูเลย
กูติดอะไรวะ
กัน เขารู้ใช่ไหม
ระวังหมาด้วยหมาวัดมันเยอะ
หมาอยู่ด้านหลังอ่ะ
ไหนวะ
กูว่าเสียงอ่ะ
โอเค แม่งหมาโคตรเถื่อนเลยเหี้ยหมาเกมเนี้ย
นี่มีอะไรไหม
หวัดดี
สวัสดี
ว่าไงพันหนุ่ม
หมาวัด
แล้ว
มี
ไอ้เหี้ย
ทำไมกูวิ่งกลับมาที่นี่ได้วะเนี่ย
ตรงแถวนี้มีไฟฉายไหม
โอ้โหไม่มีเหี้ยเลย อยู่ไหนวะ
เมื่อไหร่กูจะผ่านวะ
สวิตช์ เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
โอ้
ห้องนี้มีอะไรไหมไอ้พี
สองไว้สองไว้สอง โอ้ยแล้วมึงเข้าใกล้เกินไอ้พีมมึงเข้าใกล้เกิน
กูออกไม่ได้ กูออกไม่ได้ ติดอะไรวะเมื่อกี้
โอเค
แล้วกูต้องเก็บไฟฉาย
กูติดอะไร
แล้วมึงก็เก็บไฟฉาย
ไฟฉายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ไอ้พีม
ไม่กูโอ้โห
ถอย
ไอโชว์
แม่ง
ถอยถอย
มองไม่
ไฟฉายแม่
ถอยถอย
เห็นอะไรเลย
งลอยไอ้เหี้ย
ถอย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 ไฟฉายแม่งรออยู่ตรงศพไอ้พีมสามไปไปไป
อืม
ไปเก็บไฟฉาย
กดเก็บไม่ได้
ชิบหายแล้ว
ไว้ประตูไอ้น้องตรงประตู อยู่ตรงประตู
รอสอง
สอง
กูใช่ไหม
เราสามตรงประตู
แล้วก็
ไปเลยตรงประตู
ในห้องป่ะ
ไป
ประตูคัดตรงประตูเลยไอ้เหี้ย
ไอโชว์มันมาละ
เรียบร้อยชิบหาย
กด
มันมาละมันมาละ
ไม่ทันแล้ว
กูกดปิดประตู
เก็บ
ไหนว่า F pick up
เอาเก็บเปิดเลขเรียบร้อยได้ทันที
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าระวังมันอยู่หลังอยู่ด้านหลังประตูเลยโอเคแมนโอเคมันไปละ เราต้องต้อนมันไป หนึ่ง
มันติดกำแพงอ่ะ
สอง สามโอเค แล้วก็วิ่ง
อ๋อเรา
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
มันไม่ไปสักทีวะ
มึงต้องวิ่งเข้าไปเลยเว้ยตอนมันกำลังติดซีซีอ่ะ
รอ
คือพอมันสตันปุ๊บแล้วมันหนีอ่ะตอนหนีมันไม่ทำอะไรเลยเว้ยมึงวิ่งผ่านได้เลย
อ่ะ สาม
เนี่ย ไป
ไอ้เหี้ยทางตัน
ไอ้เหี้ยนั่นทางตัน อีกแค่ดวงเดียวเท่านั้นไอ้เหี้ย
ไอ้ดวงเดียวไอ้แบงค์มันรับรู้แล้ว
ไอ้ห้องนี้ห้องตันไม่มีมีแต่หมา
อุ้ย
เรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ย
ห้องตัน
อืม
มึงต้องออก
โอ้ยเหี้ย
โอเค
ต้องออก
หมาแม่งไว้ทรงผมด้วยเฮีย
ออก
ออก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 
โคตร
เลย ข้างหลัง
ข้างหลัง อุ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะเฮีย
อือหือ
สมกับเป็นทหารเก่าจริงๆ
อืม
ไอ้ใบ
ประตูคนตายเลยประตูคนตาย
สมแล้ว
ปิดประตู ไม่ทันละโอเค
สมแล้วที่เป็นไอ้ใบ ไอ้ใบแบงค์
ประตูนี่แหละซ้าย
มีหมาหรือเปล่า
เฮียแม่งทหารเก่าชัดๆอ่ะ ดูดิ เนี่ย
เนี่ยขจุกขจุก
เฮีย สมก็เป็น
<coughs>
ไอ้ใบแบงค์
เหมือนเป็นทหารตอนสงครามโลกเลยอะ
จริงไอ้เหี้ยหูอย่างเซียน แล้วไฟมันอยู่ไหนวะไอ้พีม
ไอ ไปห้องไม่รู้ตอนนี้ดวงสุดท้ายมันอยู่ไหนไม่รู้แต่กูเปิดไปละสองดวงเอ้ยดวงหนึ่ง
ก็คือไฟมันอยู่ห้องนี้แน่ๆใช่ไหมมึงมั่นใจใช่ไหม
ไอ้แบงค์อีกดวงหนึ่ง ไม่ใช่ห้องนี้แต่อยู่ไกลมากกูบอกเลยข้างหลังมีช็อตไฟฟ้าข้างหลังมีช็อตไฟฟ้าระวัง
มึง ไม่ได้เอาไอ้แบงค์มาตายใช่ไหม
ไม่ได้เอาไปตายเฮีย
มึงไม่ได้หลอกมันมาตายใช่ไหมพิมพ์
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
โอเคกูเชื่อ
เพราะว่ากูยังไปไม่สุดกูยังไปได้อีกเฮียแต่หมาแม่งดูส่องไปสามรอบแม่งอยู่ดีไม่เข้าหลังกูเฮียแม่งหนีมันหนีมาทางหลังกูพอดี
ไกล
ห้องนี้มุดไม่ได้อันนี้มุดไม่ได้
ไกล อีกแค่ไหนวะมากๆเลยเหรอ
อันนี้ไม่ต้องมุดอันนี้เคลียร์หมดแล้วเหลือข้างหน้า
ข้างหน้า เดินเข้าไปแบงค์เดิน
เฮ้ยหรือเคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วหรือเปล่าวะ
เอาไอ้เหี้ยมึงเอาไงกันแน่เนี่ย
ไอ้เหี้ยหลอกไอ้เหี้ยแบงค์มาตาย
เออน่าจะหมดเออหมดแล้วหมดแล้วหมด
มึงอย่า
อะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หลอกไอ้แบงค์มาตายนะไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้วไอ้ตรงฝั่งเนี่ยหมดไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงทั้งหมดเนี่ย
ตรงนี้หมดแล้วเราต้องไปไหนต่อ
เออ ไม่อย่าห้องนั้นอย่าห้องนั้นแบงค์ไอ้แบงค์โอเคยังอยู่ยังปลอดภัยห้องนั้นเป็นห้องตันและมีแต่หมา
โอเค ดีมากพ ลทหารดีมาก
แล้วใครแม่งตัวแตกอยู่ตรงนั้นเปล่าวะ
กูนี่แหละไอ้เหี้ย
เราต้องเดินไปข้างหน้าใช่ไหมพิมพ์
ระวังหมามุดท่อได้นะไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้
มันมุดได้ดิเหี้ยขนาดตัวมันมุดได้อยู่แล้ว
ตรงนี้ตรงที่กูตายต
นี่ไง
อนแรกนี่หว่า
นี่ไง
เหี้ย
นี่ไอ้เหี้ยถ้ากูวิ่งมาอีกนิดนึงนี่กูก็ผ่านแล้วเนี่ย
เหี้ย เหี้ยกูปรบมือ
ไอ้เหี้ย
อู้ เหี้ยกูภาคภูมิใจผมภูมิใจตัวคุณมากพลทหาร
ในที่สุด
คุณทำให้คลิปนี้รอดไปได้โอ้โหไอ้ใบ ไอ้เหี้ย วู้
เนี่ย
วู้
เดินออกประตูเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็รอดแล้วเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเดินออกประตูแล้วแม่งมีหมา
ไม่จะควรหาเลยเว้ย
หมางับไอ้เหี้ย แบดเอ็น
ไอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ย